อืม เห็นว่าเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ ยังไม่รู้ประวัติห้องนี้สิท่า มานี่เดี๋ยวเล่าให้ฟัง ฉันเนี่ยมีผีอยู่สองห้อง ห้องแรกก็ห้องนี้แหละ สี่ศูนย์เจ็ด ใครที่เข้ามาอยู่อ่ะ ก็อยู่ได้ไม่นานหรอกเต็มที่ในสองสามวันก็ย้ายออกแล้ว แต่หมอนี่แปลก มันอยู่ได้ยังไงมันไม่กลัวผีไงวะ
ผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ
นี่ แล้วรู้ไหม ตายยังไง
ไม่รู้ครับ แล้วก็ไม่อยากรู้ด้วย
เฮ้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวป้าเล่าให้ฟัง
<laughs> ครับ
เมื่อหลายปีก่อน มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งย้ายเข้ามาอยู่ห้องเนี้ย ตัวสูงสูง หน้าตาเอาเรื่องเลยนะแล้วก็พาหญิงสาวมาที่นี่แทบทุกวัน บางทีก็เป็นชายหนุ่ม แต่ก็ไม่มีอะไร
อ้าว
อยู่มาวันหนึ่ง
วันไหน
ผู้ชายคนนั้น เดินออกมาจากห้องคนเดียว
ออกมาจากห้องคนเดียว แล้วมันแปลกตรงไหนอะครับ
แปลกสิ ป้าเนี่ยเป็นคนมีเซนส์ เหมือนมันมีอะไรบางอย่าง แล้วมันก็จริงอย่างที่ป้าคิด
ป้าเห็นอะไร
เขาลืมปิดไฟ เนี่ยเด็กสมัยนี้ก็งี้แหละไม่รู้จักไปเอ้ยไปไหนแล้ว นั่งลงก่อนนี่นั่งลงนั่งลงยังเล่าไม่จบเลย นั่งสบายสบายนี่เรื่องตอนนี้อ่ะถือว่าเออหนัก
เสียเวลามากครับป้า เอาห้าทีของผมคืนมาเลย
โอ้ยแป๊บเดียวนั่งฟังแป๊บเดียวเดี๋ยวก็จบแล้ว
งั้นป้าช่วยเล่าตอนจบเลยได้ไหมอ่ะ
ก็คือ ป้าเห็นศพผู้หญิงคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในนั้น
หืม
ตัวนี้ซีดเลย
อย่าบอกนะว่าที่คอ
เหมือนจะโดนยุงหรือตัวอะไรกัดนี่แหละ
ครับ
ระวังด้วยนะ ที่เนี่ยแมงเยอะ
ผมก็ว่าโดนกัดเหมือนกัน ผมไปได้แล้วใช่ไหมครับ
ได้